นะครับสำหรับคันสีขาวๆนะครับนี่คือดนัยเมฆสิทธิ์ครับเจอกับหมายเลข50คันสีส้มนะครับกับพลโพสีนักแข่งจากทีมอุบลนะครับจิ๊บจิ๊บอุบลราชธานี 7MX Sport นะครับในรุ่นใหญ่นะครับตอนนี้กำพลโพสีนะครับแบกน้ำหนักอยู่นะครับแบกน้ำหนักอยู่เครื่องยนต์ต่างกันเยอะนะครับซีซีต่างกันเยอะคันสีขาวที่เครื่องยูแซดโอ้ยูแซดนี่ขุมพลังเขาเหลือพลโพสีเข้ามากดเวลาแล้วนะครับเข้ามาก่อนนะครับสำหรับวันเพ็ญการสุรา
ไปภาคเหนือ
สีน้ำมันดีเซลนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยโอเฟนเดอร์ แล้วตามด้วย มาแล้วครับเจ้ามดตะนอยเริ่มแผงนี้นะครับ เจ้ามดตะนอยเริ่มแผงนี้นะครับเที่ยวนี้ ไล่ตามกันขึ้นไปจิ๊บกับจิ๊บครับจิ๊บเชลกีกับจิ๊บโซฟานเจอกันแล้วครับ ไล่ตามขึ้นไป โอ้ยมดตะนอยขับดีแล้วกันนะครับมดตะนอยว่านี้ขับดีแล้วกันจากเชียงใหม่นะครับยอดดอยเชียงใหม่ ของลุง ใครว่าสี่ล้อบินไม่ได้ใครว่าสี่เจ้ามดตะนอยของเราเตรียมจะเข้ามากดเวลาแล้วโอ้โหดุเดือดจริงๆครับ โอ้โหบินสวยจริงๆครับมดตะนอย ขอเสียงตบมือให้มดตะนอยสักนิดได้ไหมครับ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ โอ้บินสวยจริงๆครับดูดีครับ ลูกชายของลุงแดงครับ
หมายเลข492หลัก
ลุงแดงนี่ขับรถ off-road มา 20 ปีแล้วครับเพิ่งได้แชมป์ปีสุดท้ายก่อนจะปลดลาวา กับเสือระยองครับเสือระยองนี่ครับสูงเงินนะครับสถานยางไว้ผมที่ของพวกคุณเสือระยองแต่ทางสัญญาคุณดีครับเจอครับ เที่ยวนี้นี่เป็นนาทีทองครับไม่เชื่อนะครับ เที่ยวนี้ไป ออกแรงนะครับภาพนี้เลย เรียกว่า เป็นแรงไปไว้อยู่นะครับ ไม่แรงโอ้ยเบา เบา บอดี้เครื่องยนต์รวมๆกันแล้วนี่น้ำหนักเยอะครับเอามาในจุด finish แล้วเกมนี้น่าจะเป็นของประสานยังให้ผลนะครับ เดี๋ยวต้องมีการสลับซ้ายขวาครับท่านผู้ชม นี่ก็ KZ อีกหนึ่งคันเหมือนกัน หนองคอดีเซลคุณตีนี่ KZ เหมือนกัน แล้วก็คันที่ทำอยู่ไฮวินครับ หายไปเพื่อ ปวดจะกระทืบเอาเลย มันไม่ใช่สไตล์เราสไตล์เรามันต้องให้เต็มที่แล้วก็ส่งโรงพยาบาล นำอยู่สำหรับไฮวิน
หมายเลข 56ลากพื้น1ต้น
ไอ
หมายเลข56
หมายเลข5ในโฟที่ยศครับเจริญเป็นการปืนคุยตีเป็นเครื่องยนต์เคได้ครับ ตัวนี้นี่ ไฮวินนะครับไฮวินปีเข้ามา อันนี้น่าจะเป็นรถของคุณพี่ยศใช่ไหมพี่ยศเก่าใช่ไหมอันนี้ของคุณสมยศ นักแข่งมือดีของเมืองไทยนะครับเป็นรถคันเก่าของคุณสมยศ หรือว่ายศการช่างอยู่ที่ปทุมวันนะครับ เข้ามากดเวลาแล้วนะครับสำหรับไฮวินทีม อิลิโชค VIP สติ๊กเกอร์ ลองเวลาไปเรียบร้อยนะครับ ออกไปแล้วครับคันสีชมพูหมายเลข6หมายเลข46ครับ หมายเลข46นะครับปะวินพงศาครับขับทีมเชียงใหม่ คนนี้คันนี้ไม่ต้องกลัวครับแรงสุดๆครับพร้อมครับ ในบอดี้พร้อมครับนี่ เป็นยังไงเป็นยังไงพร้อม ความแรงเท่าไหร่ไม่รู้เปิด280ความแรง เอ้ายังไง ยังไง ยังไงนะเดชของเรา โอ้เดชตามสบายวันนี้เอารถซุปเปอร์ตามาขับครับ รถตัวเองต้องอยู่ โอ้ ได้ไง โอ้โหนี่มันฮาเล่นี่หลังแข็ง เขาเรียกฮาเล่หลังแข็ง <laughs> โช้คหลังไม่มีครับ โอ้โห แม่นะครับพรพิษณุนี่น่าจะแบกน้ำหนักเยอะครับรถคันนี้ มองดูแล้วนี่ เหมือนอยากเอาลูกตุ้มมาจัดมาวิ่งเลยนะ เหมือน รถแกลงเหมือนลูกตุ้มมาจัดเลย สะพานนะครับสำหรับ รถสวยครับรถเป็นเก๋งสวยยอมรับว่าสวยแต่ ค่อนข้างจะหนักนิดนึงน้ำหนักเยอะ น่าเชื่อ เข้าไปแล้วนะครับพอดูเวลาก็ใช้ได้ครับ น่าจะประมาณ 2,200 ครับ อันนี้น่าจะเป็นไอ้ล้อมันใหญ่ไป น้ำหนักมัน8 ตัน เข้ามาแล้วครับ เข้ามาในจุด finish แล้วนักแข่งที่จะแข่งในรายการของ off-road TROPHY นะครับไป ในรอบสุดท้ายของ ดนายเมฆสินครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโปรเฟนเดอร์วันเพลงกันตุราและอู่ศรีน้ำมันดีเซลนะครับสำเร็จหมายเลข54ดนายเมฆสินเดินกับหมายเลข50ครับกำพลโพสีทิพย์ที่อุบล71เอ็กซ์ปอร์ต กำพลโพสีนะครับป๋าทวดยังไงเก็บ จะเก็บยักษ์ใหญ่ได้หรือเปล่าครับป๋าทวดใช้ได้หรือเปล่าครับกำพลโพสี อุบลราชธานี กำพลโพสีครับหมายเลข50คันสีส้มๆนะครับกำลังไล่ขวดอยู่นะครับกับดนายเมฆสินครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโปรเฟนเดอร์ครับ หรือว่าเจ้าบอยสีน้ำมัน เจ้าบอยสีน้ำมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเครื่องยนต์ได้เปรียบครับเครื่องยนต์ของบอยสีพันธ์นี่เครื่องยูแซ เข้ามาในจุด finish แล้วสำหรับเจ้าบอยศรีสัมพันธ์ โอ้ ร้องฮู้เลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นรถปลิวเข้ามานี่ร้องฮู้เลย ลอยทั้งลำเสียจังหวะเสียเวลาเลยครับรถไปเสียอาการซะ เจ้าเอธนสารคำพินิจครับกับพี่ชายอภิชาติคำพินิจ สตาร์ทออกไปแล้วนะครับ ไล่ขึ้นมาได้หรือเปล่า ยิบมินบุรีจะไล่ยิบเชียงใหม่ได้หรือเปล่าครับยิบยอดดอยนี่เจ้ามดตะไบครับสีส้มครับยิบยอดดอย เดินเหนือไปเรื่อยมาเอาแล้วจะได้แล้วจะไล่ขึ้นไปทันแล้ว ทางครับ โชว์นะครับ คนทันไฟจากโชว์ในเรื่องสุดท้าย เขาเล่นนะครับ แล้วก็ให้โอ้ เก็บอาการอยู่หายมีชะลอนิดหน่อยไม่เป็นไร ทำให้ทีมสิงห์บุรีนี่ไล่ตามครับเหนื่อยครับน้ำหนักต่างกันเยอะแต่ในรุ่นเดียวกันแข่งกันได้ เข้ามาอยู่ในจุด finish แล้วสำหรับเจ้ามดคันไฟยอดดอยเชียงใหม่ครับลูกชายของลุงแดงคำเรืองฤทธิ์ สตาร์ทออกไปแล้วนะครับ หมายเลข 45 เดินดงน้อยดีเซลครับคอกระไดโลตัสทีมหมายเลข 15ในคุณสำราญอุบลศิริครับเจอกับประสานจะให้ผลจาก พีทีเวียระยองครับ สีน้ำเงินนี่พีทีเวียระยองอ้าวยังไงเสียเป้า เสียเป้า เสียเป้านี่รถมีปัญหาแล้วแน่ๆเริ่ม
หมายเลข59ลากพื้นหนึ่งหลัก
มาด้วย อ๋อไปโดนดักเขาให้
ทราบ
ไปโดนดักเขาให้อย่างนี้มดคันไทยขึ้นแน่นอน คนนั้นกับมดคันไทยนี่จะขึ้นนะครับ โอ้เสียเปานี่พลาดจังหวะครับโค้งแรกโค้งขวาแรกในสนามนี่สตาร์ทมาโค้งขวาแรกที่โดนเลย โอ้ทำให้เดินลงดีเซลยาวเลยเดินลงไปยาวเลยครับแถวเลยครับ ประสานยังให้ผลนี่ไปโดนในช็อตนั้นแถวเลย แล้วก็เข้าจุด finish ไปแบบ เสียอารมณ์นะครับสำหรับประสานยางให้ผลนี่
พี่ดำมาสองพี่ดำ ครับ รุ่นนี้เดี๋ยวขอขยับหลักสองหลักนะ รุ่นเลยนะหมดรุ่นเลยนะ ขยับตอนนี้ได้ไหมล่ะ
โอ้โหแรงเลยนะครับ เปิดเกมออกมาแบบนี้นี่ hiwinch นี่แรงออกมาเลย hiwinch นี่แรงเลยนะครับเปิดเกมออกมา ครับกินหรือเปล่าไม่กินเท่าไหร่นะครับ ระวังทีมงานของ hiwinch ทีมที่เก็บภาพอยู่กลางสนามด้วย ระวัง hiwinch ด้วยระวังทีมงานที่เก็บภาพด้วย เตรียมเข้ามาในจุด finish แล้วนะครับสำหรับ hiwinch ทีมตาออกมาแล้วครับคันนี้เดี๋ยวต้องดูคันนี้ คันสีชมพูพรคันนี้นี่แรงสุดๆครับ รถยนต์พรแรงหรือไม่แรงไม่รู้ได้ไมล์
คู่นี้ผ่านทำได้เลยนะทำได้คู่สุดท้าย
280 แรงจริงๆครับ46นี่รถจากเชียงใหม่ขับดินครับ เจอกับหมายเลข55นี่ลุงวัดป่าธีรเดชเขาสบาย ลุงวัดป่าธีรเดชเขาสบายครับมาไล่ตามอยู่ เจ้ารถยนต์พร้อมคันนี้จากขับที่เชียงใหม่ ระวังระวังระวัง
เจ้าหมายเลข55นั้น
บาสบอกว่าเกิดเหตุ